Good morning ทุกคน เจอกันอีกแล้วเด้อจ้าเด้อกับน้องเป๊ปซี่นะคะ ช่อง Pepsi Happy Holiday วันนี้นะคะเป๊ปซี่ก็จะเดินทางไป Open House มมสนะคะ หรือมหาวิทยาลัยมหาสารคามนั่นเองนะคะ ก็จะไปเปิดบ้านคณะวิทยาการสารสนเทศ แค่นั้นถูกไหมวะ เออ ใช่ใช่ใช่แล้ว ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติ้ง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 เป็นกำลังใจให้น้องเป๊ปซี่ด้วยนะจ๊ะ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่มหาสารคามแล้วนะคะทุกคนค่ะ
น้องที่กำลังมาก็ตั้งแถวใหม่ได้เลยนะคะ
คนหลายแห้ง
เราไม่ต้อง
โอ้ฉันน้ำมันอะบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในงานแล้วนะคะ คณะวิทยาการสารสนเทศนะคะ ดีมากเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปเวิร์กช็อปกันนะคะ นิเทศศาสตร์จ้า ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาแอบอยู่หน้าคณะนะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็ทำกิจกรรมเสร็จหมดแล้วนะคะ เอ่อทั้ง work work workshop ทั้งเวิร์กช็อปแล้วก็ อะไรนะ เข้าบูธนะคะ คณะวิทยาการสารสนเทศนะคะ ทะดามตอนนี้ก็เป๊ปซี่ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน เหนื่อยมาาก เลย เนาะ อ่า เดี๋ยวจะมาเล่าตอนที่เข้าไปอ่ะ ทำกิจกรรมในบูธแล้วก็ทำเวิร์กช็อปให้ฟังนะคะ ก็คือตอนเป๊ปซี่ ไปอ่ะ เข้า เข้าบูธเนาะก็จะมีอ่ะ บูธหลายๆสาขาไม่ว่าจะเป็นสื่อนฤมิต อ่าอะไรวะ นิเทศศาสตร์ แล้วก็ มีอ่า จำไม่ได้เด้อ จำไม่ได้วิทยาการคอมเออวิทยาการคอมแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างเลยแหละแต่เป๊ปซี่ไปเน้นที่นิเทศศาสตร์เนาะนิเทศศาสตร์ก็จะมีเวิร์กช็อปก็ได้ไปอ่ะเหมือนเป็น ถ่ายทำหนังนะครับ ถ่ายทำหนังเหมือนเป็นฉาก อะไรสักอย่างเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะเป็นฉากแบบนี้ นะเป็นฉากแบบนี้แล้วก็ รุ่นพี่ที่คณะ ทุกๆคน นะอาจารย์ ใจดีมากเลยเป็นกันเองสุดๆสุดๆเลยเป็นกันเองสุดๆทำให้ อ่าอยากจะเรียน อยากจบเร็วๆอยากไปเรียนที่นั่นไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าจะติดไหมแต่เขาคงต้องต้องติดละเนาะเพราะนิเทศมมสเนี่ยเขาปิอยู่แล้วอืม ก็ก็ไม่มีอะไรมากก็สนุกก็ได้เพื่อนได้มิตรภาพมิตรภาพเยอะมาก ได้เพื่อนเยอะมากเลยทุกคน รู้สึกว่าการไปเปิดบ้านครั้งแรกที่มมสก็คือคุ้มจริงๆได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในนำมาประกอบการตัดสินใจด้วยเนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับเป๊ปซี่ด้วยเด้อ บ๊ายบายไปนอนก่อนละ